พิมพ์ยังไงล่ะ อืม พิมพ์เลยก่อนคนจะดู พิมพ์อะไรเราปักหมุดก่อนอันนั้นเลยใช่ไหม เดี๋ยว
มันจะปักหมุดยังไง
สี่สามหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง แปดหกเจ็ดสอง
ปักหมุดยังไงอะ
สี่สามหนึ่งศูนย์สองหนึ่งแปด หกเจ็ดสองนั่นบ่
เจ็ดสอง ครับ
สี่สามหนึ่งศูนย์สองหนึ่งแปด สี่สามหนึ่งศูนย์สองหนึ่งแปดหกเจ็ดสองบ่
สี่สามหนึ่งศูนย์สองหนึ่งแปดหกเจ็ดสอง ไปนี้
เห็นได้บ่เนี่ย
แล้วกด ก็
สวัสดีครับพี่น้องนะครับขอเบิ่ง สามสิบเอ็ดคนแล้ว <coughs> นะครับผม พี่น้องแฟนเพลงหนึ่งเพชรเมืองชัยอย่าเพิ่ง รำคาญเด้อพี่น้องเด้อต้องกราบขอประทานอภัยที่ ไลฟ์สดชี้แจงแถลงไขพี่น้องได้ฟังได้เบิ่งนะครับ อีก เที่ยนึงนะครับผมอย่าว่าลำไรเด้อพี่น้องเด้อนะครับชี้แจงแถลงไขนะครับยันพี่ยันน้องว่าให้ในกรณีที่ หนึ่งเพชรเมืองชัยขายบัตรออนไลน์หกสิบบาทนะครับ ในมือเปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบสามตุลาคมรอบสอง อยู่ บ้านสามพร้าวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานี ใจจริงบ่อยากเฮ็ดหรอกครับพี่น้อง นะครับเพราะว่านโยบายหนึ่งเพชรเมืองชัยบ่มีที่สิไลฟ์สดเก็บเงินในเทียเพราะว่าเป็นหมอลำยังบ่ใหญ่ เป็นหมอลำน้อยๆนะครับวงน้อยๆที่ยังบ่อาจหาญที่สิ กล้าไปไลฟ์สดที่ที่เก็บค่าใช้จ่ายกับแฟนๆ แต่นี่ เข้าใจเข้าใจถึงความจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะนะครับไลฟ์สด เก็บบัตรหกสิบบาทนี่หนึ่งเพชรเมืองชัยบ่กล้าเอาหลายนะครับเบิ่งกำลังเจ้าของเบิ่งตัวตนของวงน้ำ นะครับพี่น้องที่ โอนมาแล้วนะครับดึงเข้ากลุ่มแล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณหลายๆบัตรหกสิบบาทบางคนโอนมาร้อยหนึ่ง บางคนโอนมาพันหนึ่งบางคนโอนมาห้าร้อยสามร้อยเก้าเก้าก็มี นะครับต้องกราบขอบพระคุณหลายๆตอนนี้ก็ยอด หนึ่งร้อยคนแล้วนะครับหนึ่งร้อยคนที่ที่โอนมารวม สนับสนุนไลฟ์สด เมื่อเปิดฤดูกาลหนึ่งเพชรเมืองชัยต้องกราบขอบพระคุณจากใจอิหลีพี่น้อง ผู้ลางคนว่าโอ้ยหมอลำซำนี้ ก็คือกล้าไลฟ์สดแต่ใจจริงบ่อยากไล่ บ่บ่อยากไล่ที่ที่เก็บเงินครับพี่น้อง ในเหตุการณ์ที่บ่ปกติเมื่อเปิดฤดูกาลครั้งแรกสิบสองกันยายนหกสิบสามที่ผ่านมานะครับสร้างความเสียหายอันใหญ่หลวงให้กับทีมงานเลย นะครับแทบที่ล่มทั้งยืนเลยก็ได้ นะครับอันนี้ทีมงาน ก็มีแฮงต่อสู้ด้วยแรงใจจากแฟนๆ นะครับ แฟนๆบางคนนะครับแนะนำให้เปิดรับบริจาค แบบนั้น ผมเฮ็ดบ่เป็นครับผมบ่บ่กล้าเอาของเพิ่นนะครับบ่กล้าเอาของเพิ่นซื่อๆก็เลยตอบบุญแทนคุณพี่น้องที่ให้ความเมตตาหนึ่งเพชรเมืองชัย นะครับโดยการ ไลฟ์สดออนไลน์ นะครับเพื่อที่ตอบบุญแทนคุณ ให้พี่น้องแฟนๆนะครับได้ช่วยเหลือหนึ่งเพชรเมืองชัยได้เบิ่งแย้งกันอย่าถือว่าเป็นการสร้างผลกำไรครับถือว่าหนึ่งเพชรเมืองชัย ขอปัจจัยจากพี่น้องเพื่อที่มาก่อร่างสร้างตัวใหม่ นะครับมาก่อร่างสร้างกำแพงใหม่ นะครับเพื่อที่นำผลงานไปฝากแฟนๆนะครับพี่น้องในโอกาสต่อไป หาก ผลงานหากการกระทำเทื่อนี้ประสบผลสำเร็จ หนึ่งเพชรเมืองชัย ก็คือขอบพระคุณพี่น้องที่คอยเบิ่งคอยแยงนะครับฟื้นโตได้ย้อนพี่น้องแฟนๆทั้งบ้านที่คอยสนับสนุนหนึ่งเพชรเมืองชัยโดยดีเสมอมาเปรียบว่าให้เป็นหมอลำมหาชนซะพี่น้องเนาะ นะครับผมเปรียบว่าเป็นหมอลำมหาชนที่แฟนๆคอยอุ้มคอยชูบ่เคยถิ่มเคยวางหนึ่งเพชรเมืองชัย นะครับผมมื้อนี้มาชี้แจงแถลงไขย่านผู้ลางคนเพิ่นว่าให้หมอลำน้อยๆซำนี้ก็คือกล้า ไลฟ์สดเก็บบัตรเพิ่นนะครับอันนี้บ่อาจหารเด้อพี่น้องนะครับบ่อาจหาร นะครับนี่ด้วยใจจริงของผมเลยนะครับคันที่เปิดรับบริจาคซื่อๆผมก็เฮ็ดบ่เป็น เอาเงินคนซื่อๆบ่เป็นนะครับก็เลยตอบบุญแทนคุณด้วยการไล่โดยผ่านบัตรออนไลน์นะครับคือเพิ่นเคยเฮ็ดกันนะครับพอสัญญาครับเทื่อนี้ก็สิเป็นเทื่อแรกแล้วก็เทื่อเดียวนี่แหละครับ นะครับเพราะว่า ระดมทุนทรัพย์ทั้งฉากไม้จอ แอล อี ดี ไฟบีมนะครับไฟพานะครับเสียหายไปหลาย นะครับก็ต้องเบิ่งแง้งต้องซอยทั้งลูกน้องก็โยกินน้ำกันนี่ตาเป็นขอบแล้วครับ ตาเป็นขอบตอนนี้นะครับ เมื่อเปิดฤดูกาลกะค่าใช้จ่ายกะมีหลายครับแต่ว่า ยอดเก็บบัตรกะ บ่พอค่าใช้จ่ายหรอกครับผม นะครับเพราะว่าคนกำลังหลั่งไหลเข้ามา ฝนมาพายุมาก่อนนะครับก็เลย ก็เลย เฮ็ดให้เหตุการณ์เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับผม ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับ บัตรหกสิบบาทบางคนให้มาร้อยหนึ่ง บางคนให้มา ห้าร้อยพันหนึ่งสามร้อยเก้าเก้าห้าร้อยเก้าเก้าหรือสองร้อย ร้อยหนึ่งนี่ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ที่เอาเอาหกสิบบาท ย้อนบ่กล้า นะครับที่สิไป รบกวนพี่น้อง นะครับรบกวนพี่น้อง หลายๆหนึ่งเพชรเมืองชัย ยังเจียมตนเจียมโตที่ว่า เป็นหมอลำที่ยังบ่พอที่ไปขายไลฟ์สดได้ปานนั้น นะครับแต่ด้วยความเมตตากรุณาแฟนๆที่แนะนำกัน นะครับโดยความจำเป็นนะครับจัง ต้องกระทำแบบนี้นะครับเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป นะครับผมเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป นะครับ อ่าเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป นะครับกะ รับ อ่า โอนทางออนไลน์นะครับบัญชีที่ปักหมุดไว้ นะครับจนฮอดวันที่ยี่สิบสองตุลาคมก่อนเปิดฤดูกาลก็สิได้ดึงกันเข้ากลุ่ม นะครับผมดึงกันเข้ากลุ่ม นะครับขอบพระคุณ ทุกแรงเชียร์จากแฟนๆที่ยังฮักและคิดฮอดนะครับมื้อนี้มาชี้แจงแถลงไข ให้พี่ให้น้องได้เข้าใจ นะครับผมให้พี่ให้น้องได้เข้าใจ นะครับไลฟ์สดนี้ด้วยความเมตตากรุณาความแนะนำจากแฟนๆหลายๆคนหนึ่งเพชรเมืองชัยจึงได้ เฮ็ดมาซุมื้อนี้นะครับจึงได้ริเริ่มนะครับเปิดมาเมื่อวานนี้ประมาณช่วงเวลานี้แหละครับแฟนๆเพลงกะ เป็นร้อยคนแล้วครับที่สนับสนุนหนึ่งเพชรเมืองชัยมา บ่ต้องการอย่างมากมายครับแค่นี้ก็แรงใจของแฟนๆนะครับที่ยังฮักและหอมหนึ่งเพชรเมืองชัยยังเบิงยังแงงนะครับยังดูแลซอยสนับสนุน นะครับให้หนึ่งเพชรเมืองชัยมีแรงยืนหยัดที่ที่ก้าวต่อไป นะครับเมื่อนี้ ก็บ่อยากรบกวนดอก เป็นมือเลขออก มีผู้โศกผู้บอขันผู้ซื้ออายุหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยกับสิหมานอยู่ดอกเนาะสามแปดแปดสามนะครับศพช่วงเคาะ พอดี นะครับผมเลี้ยวเบังลูกน้องทีมงานนะครับ มีกำลังใจลูกวงหนึ่งเพชรเมืองชัยทุกคน ยืนหยัดที่จะต่อสู้ไปนำกัน ฉากเวทีก็ได้แบบใหม่มาแล้วยังแต่หาเงินหาทองมาเฮ็ดมาสร้าง นะครับชุดเต้นต้องปรับปรุงบางส่วน นะครับต้องเฮ็ดต้องสร้างเพลงหน้าเวทีแก้ไขก็มีหลายนะครับก่อนที่ที่เปิดฤดูกาลใหม่ สร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งได้แยงนะครับให้คุ้มค่าเงินหกสิบบาทที่พี่น้องอุตส่าห์โอนมาและที่เบิ่งออนไลน์ นะครับผมต้องกราบขอบพระคุณหลายๆกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงศรัทธากันแล้วกัน นะครับที่เบิ่งแยงหนึ่งเพชรเมืองชัยโดยดีเสมอมานะครับฝากแฟนๆอีกแรงหนึ่งนะครับบ่ต้องการอย่างไรครับแรงใจสำนี้หนึ่งเพชรเมืองชัยก็มีแรงใจที่ได้สรรสร้างผลงานนะครับฉากใหม่นะครับได้ได้ได้ออกไปแล้วนะครับนั่นคือแบบนั้นตามแบบนั้นเลยนะครับโดยช่างมืออาชีพนะครับที่ที่มาก่อร่างสั่งบ้านใหม่ให้หนึ่งเพชรเมืองชัยในเป็นหม่องอยู่หม่องนอนหม่องไปหาเงินหาคำหม่องพาความมวลความซื่นให้คณะเจ้าภาพนะครับเป็นมรสพครบงั้นให้มันคุ้มค่าเงินจ้างของพี่น้องนะครับผมสำหรับนะครับแฟนๆที่เคารพครับสำหรับสำหรับอ่าการกติกานะครับพี่น้องโอนเงินมาแล้วแล้วก็แนบสลิปมาส่งมาทั้งแชทส่งมาทั้งแชทของกับผมเนี่ยนายอนิรุทธดงทองนะครับส่งมาทั้งแชทแล้วผมก็จะเอานี่ส่งให้แอดมินดึงพี่น้องเข้ากลุ่มกลุ่มไลฟ์สดเปิดฤดูกาลหนึ่งเพชรเมืองชัยปีหกสามนะครับกะแปะสลิปมาพร้อมนะครับโอนมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์ครับเลขที่บัญชี สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หก เจ็ด สอง ธนาคารไทยพาณิชย์นายอดิศรดงทองนะครับความเมตตาจากแฟนๆคือแรงใจอันใหญ่หลวงของทีมงานหนึ่งเพชรเมืองชัยทุกชีวิตและพี่น้องเด้อนะครับเหลียวเห็นลูกน้องแล้วกะขวัญผวาขวัญเสียไปหลายแต่หัวหน้าพระลูกน้องยืนหยัดที่ที่สู้ต่อไปนะครับแฟนๆถามมาเปิดฤดูกาลอยู่หม่องใดนะครับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามอยู่วัดบ้านสามพร้าวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องนะครับยี่สิบสามตุลาคมเปิดฤดูกาลรอบที่สองวัดบ้านสามพร้าวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีฝากแฟนๆในเบิงได้แย้งหนึ่งเพชรเมืองชัยอีกจากคณะหนึ่งพี่น้องรับรองเปิดฤดูกาลรอบสองบ่ผิดและพลาดหวังนำความมวลความซื่นให้พี่น้องแฟนเพลงนะครับไม่คุ้มค่าบัตรค่าจ้างค่าแรงเชียร์แรงศรัทธาที่ยังเบิงยังแย้งหนึ่งเพชรเมืองชัยด้วยดีเสมอมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องนะครับปักหมุดเลขที่บัญชีตรงนี้โอนแล้วก็แนบสลิปนะครับเพื่อจะแอดมินหนึ่งเข้ากลุ่มนะครับเริ่มโอนตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไปจนฮอดวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับจนฮอดยี่สิบสองตุลาคมนะครับก็สิปิดกลุ่มแล้วก็เตรียมถ่ายทอดสดให้พี่น้องผู้ผู้โอนบัตรออนไลน์หรือว่าบัตรอนุเคราะห์ช่วยเหลือนะครับอนุเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อ ทำนุบำรุงนะครับปรับปรุงวงหนึ่งเพชรเมืองชัย นะครับเปลี่ยนจากคำบริจาค มาเป็น ขายบัตรออนไลน์นะครับให้พี่น้องได้ช่วยเหลือกันปลื้มใจหลายครับ บัตรหกสิบบาท พี่น้องโอนมาร้อย โอนมาสองร้อยโอนมาสามร้อยเก้าเก้าห้าร้อยเก้าเก้าพันหนึ่งก็มีปลื้มใจหลายขอบพระคุณหลายๆนะครับเบ้าไปแล้ว โอ้โหจะว่าคำใดเนาะน้ำตาสิไหล นะครับขันไห้ก็สิว่าดราม่า นะครับบ่ดราม่าดอกหนึ่งเพชรเมืองชัยเอาความจริงความซื่อสัตย์ความจริงใจมาเว้ากับพี่น้อง นะครับรูปแบบเวทีก็ได้แล้ว นะครับได้ไม่แล้วนะครับตามที่เห็นพี่น้องยังจะหาเงินหาทองไปก่อร่างไปสร้าง บ้านใหม่ให้หนึ่งเพชรเมืองชัยให้แข็งแรง นะครับอย่าลืมนะครับยี่สิบสามตุลาคม เปิดวงรอบสอง วัดบ้านสามพร้าว ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีงานมหากฐิน เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจเบิ่งหนึ่งเพชรเมืองชัย นะครับโลกวง หนึ่งเพชรเมืองชัยกับแฟนๆคือกำลังใจชั้นดีหันไปหาลูกน้องมีแต่ซอยสนับสนุนซอยเบิ่งซอยแย้งหัวหน้าหันไปหาแฟนๆก็มีที่แต่ผู้อุ้ม ผู้อุ้มผู้ดูผู้แลหนึ่งเพชรเมืองชัยบ่รู้ที่สรรหาคำไหนมาเว้า นะครับต้องกราบขอบพระคุณบรรดาแฟนๆหลายๆเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ พี่น้องคงเห็นแล้วผ่านสื่อโซเชียลหลายๆนะครับที่หนึ่งเพชรเมืองชัยประสบเผชิญมานะครับผม เมื่อนี้ผมมีอย่างหลายครับชี้แจงแถลงไข ให้พี่น้องได้หู้ได้ฟังอย่าฟ้าวด่ากันเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มีความจำเป็นกับบ่เฮ็ดแบบนี้ นะครับ ความเมตตาความปราณีความกรุณาจากพี่น้องหนึ่งเพชรเมืองชัยบ่ลืม นะครับผมที่สั่งงานไปให้พี่น้อง เพื่อให้มันคุ้มมันค่านะครับหมอลำแสนกว่าบาทให้พี่น้องเบิ่งแล้ว มีความสุขทั้งกายทั้งใจที่ได้เบิ่งหนึ่งเพชรเมืองชัย มื้อนี้ผมมีอย่างหลายครับจากขอบพระคุณบรรดาแฟนๆหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับพี่น้องที่ที่ซอยเหลือเบิ่งแยง นะครับกะตามที่ปักหมุดบัญชีไว้ พอโอนแล้วกะ ส่งมาทั้งแชทนะครับก็สิได้ ให้แอดมินดึงเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มปิดนะครับไลฟ์สด เปิดฤดูกาลหนึ่งเพชรเมืองชัยปีหกสิบสาม สำหรับท่านใดที่สนับสนุนให้มาแล้วหนึ่งเพชรเมืองชัยก็กราบขอบพระคุณหลายๆหนึ่งเพชรเมืองชัยโชคดีครับที่ลูกน้องยังยืนเคียงข้างยังเบิ่งยังแย้งหัวหน้าเสมอและก็แฟนคลับแฟนเพลงที่ยังฮักและคิดฮอดหนึ่งเพชรเมืองชัยเสมอครับมื้อนี้ผมมีอย่างหลาย ขอบพระคุณหลายๆแฟนเพลงที่เคารพที่สละเวลามาเบิ่งไลฟ์สดของกับผมนายอนิรุทธดงทองหัวหน้าหมอลำคณะหนึ่งเพชรเมืองชัยขอบพระคุณหลายๆครับ